อตอนบน สิบเอ็ด สถานีวิทยุ สวทเชียงใหม่ เชียงราย พะเยา แพร่ น่าน ลำปาง ลำพูน แม่ฮ่องสอน แม่สะเรียง ฝาง และสวทเพื่อการเรียนรู้และเตือนภัยภาคเหนือ พร้อมรับชมทาง Facebook Fanpage ของทุกสถานี สดพร้อมกันทั้งออนแอร์และออนไลน์ อู้ข่าวเจ้าเหนือ อู้จาประสาคนเมืองเหนือ
หากคุณมีปัญหาสายตาอยากได้แว่นสักอันหนึ่ง ไว้ตอบแชท ตอบไลน์งานด่วน ใส่ขับรถไปทำงาน ไปท่องเที่ยว ดูแผนที่ปักหมุดหาจุดหมายปลายทาง หรือต้องการใช้เลนส์ progressive ไว้มองไกล มองกระจกซ้ายกระจกขวา The World Opticon เราเข้าใจถึงปัญหาสายตาของคุณดี วัดสายตาแม่นยำโดยทัศนศาสตร์ ด้วยประสบการณ์กว่า สี่สิบ ปี The World Opticon ช่วยคุณได้ ตัวแทนจำหน่ายแว่นตา นาฬิกาพร้อมบริการหลังการขาย มาเลยที่ The World Opticon มุมแยกกาดน้ำทอง ถนนภูเก็ต ตำบลนาจักร อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง เก้า ห้า สอง ศูนย์ ห้า สี่ ห้า
ยินดีต้อนรับสู่ เมืองแพร่เก
จังหวัดแพร่ขอเชิญร่วมเป็นเจ้าภาพที่ดี ร่วมต้อนรับนักกีฬาจาก สิบห้า จังหวัดภาคเหนือ ร่วมชม ร่วมเชียร์ การแข่งขันกว่า สี่สิบห้า ชนิดกีฬา ในการเป็นเจ้าภาพจัดการแข่งขันกีฬาเยาวชนแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า ครั้งที่ สี่สิบเอ็ด เมืองแพร่เกม ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง ถึง สามสิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า นี้ และการแข่งขันกีฬาอาวุโสแห่งชาติ รอบคัดเลือกภาค ห้า ครั้งที่ แปด เวียงโกไสเกม ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า พลาดไม่ได้กับพิธีเปิดการแข่งขันสุดยิ่งใหญ่ตระการตา ในวันพฤหัสบดีที่ ยี่สิบสอง มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ณ สนามกีฬาองค์การบริหารส่วนจังหวัดแพร่ ติดตามข่าวสารการแข่งขันได้ที่เพจ Facebook เมืองแพร่เกม และเพจเวียงโกไสเกม
สวัสดีค่ะ ข้าพเจ้านางสาวจินิชาชัยวงศ์ นักศึกษาวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ขอร่วมแสดงความอาลัยอย่างสุดซึ้งแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความเมตตาและความห่วงใยต่อคนไทยทุกคน ข้าพเจ้าขอน้อมนำแนวทางของพระองค์มาเป็นแรงบันดาลใจในการศึกษาเพื่อพัฒนาประเทศต่อไปค่ะ
สวงสวรรค์ส่องหล้าอำไพผ่อง ดังแสงทองรองเรืองกลางเวหา แม้เสด็จคืนฟ้าไกลสุดตา พระเมตตายังคงอยู่คู่แผ่นดิน ทรงเหนื่อยล้าเพื่อปวงชนทั่วทุกถิ่น ทรงยนยินทุกสุขปวงประชา พระกรุณาเปี่ยมล้นดังธารา รถหลั่งมาให้ชาวไทยได้ร่มเย็น ร้อยรวมดวงใจไทยทั่วหล้า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นางสาวสุกัญญาทวียนเนรมิต นายกสมาคมสื่อสารมวลชนจังหวัดแพร่ คณะกรรมการและสมาชิก
วิทยุแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ เก้าสิบเอ็ด MHz ให้ความรู้คู่ความสุข
ข่าวสารฉับไวใกล้ตัว บริการทันใจ ร่วมแรงร่วมใจงานบ้านงานบุญ ประกวดราคาโปร่งใส และติดตามสภาพอากาศประจำวัน โดยทีมข่าวสวทแพร่ FM เก้าสิบเอ็ด MHz สถานีข่าวดีของประชาชนคนเมืองแพร่
สวัสดีค่ะ สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยจังหวัดแพร่ขอเสนอข่าวท้องถิ่น ประจำวันจันทร์ที่ สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด โดยมีหัวข้อข่าวดังต่อไปนี้ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่เข้าพบนายกเทศมนตรีเมืองแพร่หารือแนวทางการปรับปรุงซ่อมแซมตู้ยามสายตรวจงานป้องกันและปราบปรามบริเวณสี่แยกบ้านทุ่ง เกษตรจังหวัดแพร่ติดตามสถานการณ์พริกอำเภอหนองม่วงไข่เน้นการส่งเสริมด้านต่างๆให้กับเกษตรกรสามารถผลิตพริกที่มีคุณภาพและเพิ่มอำนาจในการต่อรองราคา สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุเชิญชวนทุกส่วนรณรงค์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดื่มไม่ขับคนข้างหลังเป็นห่วงลดอุบัติเหตุทางถนน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำสื่อมวลชนศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนต่อไปเป็นรายละเอียดของข่าวค่ะ เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่เข้าพบนายกเทศมนตรีเมืองแพร่เพื่อหารือแนวทางการปรับปรุงซ่อมแซมตู้ยามสายตรวจงานป้องกันและปราบปรามบริเวณสี่แยกบ้านทุ่ง วันนี้เจ้าหน้าที่ตำรวจจราจรสถานีตำรวจภูธรเมืองแพร่นำโดยพันตำรวจโทกฤษพิสิทธิ์ใจเขียวแก้วสารวัตรจราจรเข้าพบนายสุริยาอินตานนท์นายกเทศมนตรีเมืองแพร่เพื่อปรึกษา พร้อมหาแนวทางในการปรับปรุงซ่อมแซมตู้ยามสายตรวจงานป้องกันและปราบปรามให้เป็นที่พักสายตรวจจราจรบริเวณสี่แยกบ้านทุ่งซึ่งปัจจุบันอยู่ในสภาพที่ทรุดโทรมและถูกปล่อยทิ้งร้างมาเป็นเวลานานหลายปีในการนี้นายสุริยาอินตานนท์นายกเทศมนตรีเมืองแพร่ได้มอบหมายให้นายพดุงเกียรติเอื้อรพีกุลเลขานุการนายกเทศมนตรีเมืองแพร่และกองช่างเทศบาลเมืองแพร่เข้าดำเนินการสำรวจพื้นที่และจัดทำประมาณการค่าใช้จ่ายในการปรับปรุงซ่อมแซมเพื่อให้สามารถกลับมาใช้ตู้ยามสายตรวจจราจรได้อย่างมีประสิทธิภาพอันจะเป็นประโยชน์ต่อการอำนวยความสะดวกด้านการจราจรและความปลอดภัยของพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดแพร่ต่อไป เกษตรจังหวัดแพร่ติดตามสถานการณ์พริกอำเภอหนองม่วงไข่มุ่งเน้นการส่งเสริมในด้านต่างๆให้เกษตรกรสามารถผลิตพริกที่มีคุณภาพและเพิ่มอำนาจในการต่อรองราคานางสาวอัญชลีปัญญากวาวเกษตรจังหวัดแพร่พร้อมด้วยนายธเนศพลวงเจริญ อำเภอหนองม่วงไข่ และเจ้าหน้าที่ได้ลงพื้นที่ติดตามสถานการณ์พริกในพื้นที่หมู่ที่หกตำบลหนองม่วงไข่อำเภอหนองม่วงไข่จังหวัดแพร่ซึ่งอำเภอหนองม่วงไข่เป็นแหล่งปลูกพริกแหล่งใหญ่ของจังหวัดแพร่เกษตรกรส่วนใหญ่นิยมปลูกพริกสายพันธุ์หยกสยามซึ่งเป็นพันธุ์ที่ได้รับความนิยมสูงจากตลาดเนื่องจากมีผลผลิตที่ดกและมีคุณภาพดีเป็นที่ต้องการของโรงงานแปรรูปปัจจุบันอยู่ในช่วงของฤดูกาลเก็บเกี่ยวผลผลิตอย่างต่อเนื่อง จากการลงพื้นที่พบว่าราคาพริกที่เกษตรกรขายได้โดยเฉลี่ยอยู่ที่ สิบ ถึง ยี่สิบห้า บาทต่อกิโลกรัม ขึ้นอยู่กับคุณภาพ ซึ่งราคามีความผันผวนตามปริมาณผลผลิตที่ออกสู่ตลาดในช่วงเวลานั้นๆ ทั้งนี้สำนักงานเกษตรจังหวัดแพร่ได้ให้ความสำคัญกับการยกระดับการผลิตพริกในพื้นที่ โดยมุ่งเน้นการส่งเสริมในด้านต่างๆ ให้เกษตรกรสามารถผลิตพริกที่มีคุณภาพและเพิ่มอำนาจในการต่อรองราคา เช่น การส่งเสริมให้เกษตรกรได้รวมกลุ่มเป็นแปลงใหญ่ เพื่อเพิ่มอำนาจในการต่อรองราคาควบคุม คุณภาพของผลผลิตให้ได้มาตรฐาน ตลอดจนนำเทคโนโลยีองค์ความรู้มาปรับใช้ เช่นการใช้น้ำ เพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต ส่งผลให้เกษตรกรในบางกลุ่มได้มีการรับรองมาตรฐาน จี เอ พี ซึ่งเป็นการรับรองคุณภาพและความปลอดภัยของผลผลิต สร้างความเชื่อมั่นให้กับผู้บริโภคและผู้รับซื้อ สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ เชิญชวนทุกภาคส่วน รณรงค์ปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ดื่มไม่ขับ คนข้างหลังเป็นห่วง ลดอุบัติเหตุทางถนน นายพรหมมินทร์ กันทิยะ ผู้อำนวยการสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ คณะกรรมการศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนนเปิดเผยว่า สำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ ภายใต้การสนับสนุนของสำนักงานกองทุนสนับสนุน การสร้างเสริมสุขภาพหรือสสส ได้ทำหน้าที่ในการสื่อสารประชาสัมพันธ์ สร้างกระแสให้เกิดการรับรู้ในมุมกว้าง ดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันแก้ไขปัญหาอุบัติเหตุทางถนน ทั้งในและนอกเทศกาล ได้จัดส่งชุดข้อมูลประกอบการ ในการเฝ้าระวังป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ใช้เป็นแนวทางในการเผยแพร่ประชาสัมพันธ์ ในการป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนน ทั้งนี้ในช่วงเทศกาลปีใหม่ สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ศูนย์อำนวยการความปลอดภัยทางถนน ทางสำนักงานเครือข่ายลดอุบัติเหตุ สคอ เชิญชวนให้หน่วยงาน ร่วมรณรงค์สื่อสารประชาสัมพันธ์ การดำเนินงานเฝ้าระวังป้องกันและลดอุบัติเหตุทางถนนในช่วงเทศกาลปีใหม่ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า เน้นประเด็นรณรงค์ดื่มไม่ขับ คนข้างหลังเป็นห่วง ภายใต้หัวข้อขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็วลดอุบัติเหตุ เพื่อลดความเสี่ยงต่อการเกิดอุบัติเหตุ ทั้งจากถนนยานพาหนะและสิ่งแวดล้อม ควบคู่ไปกับการสร้างจิตสำนึกและสร้างความตระหนักด้านความปลอดภัยทางถนน แก่ผู้ใช้รถใช้ถนน โดยคำนึงถึงความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สินจากอุบัติเหตุทางถนน การไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยนำสื่อมวลชน สิบเจ็ด จังหวัดศึกษาดูงานในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูน เสริมสร้างความเข้าใจด้านกิจการพลังงาน สื่อสารข้อมูลที่ถูกต้องให้ประชาชน ส่งเสริมการใช้พลังงานอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืน ที่ห้องประชุมชั้น สาม อาคารสำนักงานการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยจังหวัดเชียงใหม่ นายคมกฤษวงศ์ชนะ ผู้อำนวยการฝ่ายปฏิบัติการภาคเหนือการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทย เป็นประธานเปิดการประชุมและกิจกรรมสร้างความสัมพันธ์ ร่วมกับเครือข่ายการประชาสัมพันธ์ สื่อสารมวลชนภาครัฐและภาคเอกชนในพื้นที่ภาคเหนือ ในระหว่างวันที่ สิบหก ถึง สิบเก้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด พื้นที่จังหวัดเชียงใหม่และจังหวัดลำพูนโดยมีสื่อมวลชนจาก สิบเจ็ด จังหวัดประกอบด้วย สำนักงานประชาสัมพันธ์จังหวัด สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย ชมรมสื่อออนไลน์ภาคเหนือ สิบเจ็ด จังหวัด และสื่อมวลชนต่างๆกว่า เจ็ดสิบ คน การจัดกิจกรรมในครั้งนี้เป็นการเสริมสร้างความสัมพันธ์อันดีระหว่างกฟผ.กับเครือข่ายสื่อมวลชน เปิดโอกาสให้มีการแลกเปลี่ยนข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องชัดเจน และเป็นไปในทิศทางเดียวกัน รวมถึงการสื่อสารภารกิจสำคัญของกฟผ.ให้ประชาชนได้เกิดความเข้าใจอย่างรอบด้าน มีการบรรยายแลกเปลี่ยนเรียนรู้เกี่ยวกับภารกิจต่างๆ ด้านความมั่นคงของระบบไฟฟ้าแรงสูง การดูแลความปลอดภัยของระบบส่งไฟฟ้าการดำเนินงานด้านสังคมและสิ่งแวดล้อมหรือ ซี เอส อาร์ ของกฟผ.ในพื้นที่ต่างๆ เยี่ยมชมสถานีไฟฟ้าแรงสูงลำพูนแห่งที่สาม ซึ่งเป็นสถานีไฟฟ้าแรงสูงที่มีบทบาทสำคัญในการเชื่อมโยงระบบไฟฟ้าในภาคเหนือ โดยใช้เทคโนโลยีควบคุมที่ทันสมัย ควบคุมและส่งกระแสไฟฟ้าไปยังพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่ ลำพูน แม่ฮ่องสอน เป็นสถานีไฟฟ้าที่สร้างความมั่นคงให้กับระบบโครงข่ายของไฟฟ้าในพื้นที่ ปัจจุบันสถานีไฟฟ้าแรงสูงลำพูนสาม ปฏิบัติการรับจ่ายกระแสไฟฟ้าผ่านสายส่งขนาดแรงดันไฟฟ้า หนึ่งร้อยสิบห้า สองร้อยสามสิบ และ ห้าร้อย กิโลโวลต์ เป็นสถานีไฟฟ้าย่อย ใช้ก๊าซเป็นฉนวนหุ้มตัวนำไฟฟ้า ซึ่งมีประสิทธิภาพสูงในการป้องกันผลกระทบจากภายนอก และคลื่นความถี่ต่างๆ เหมาะกับพื้นที่ที่จำกัด นอกจากนี้ยังมีกิจกรรมมอบผ้าห่มกฟผ.ให้กับนักเรียนโรงเรียนวัดหนองลม หมู่ที่แปด ตำบลศรีบัวบาน อำเภอเมืองจังหวัดลำพูน จำนวน หนึ่งร้อย ผืน ซึ่งโรงเรียนอยู่ในพื้นที่โดยรอบของสถานีไฟฟ้าแรงสูงลำพูนสาม จังหวัดลำพูน มีการเยี่ยมชมศูนย์การเรียนรู้กฟผ.แม่ออน จากสถานีพลังงานแสงอาทิตย์สันกำแพง ซึ่งการไฟฟ้าฝ่ายผลิตแห่งประเทศไทยได้มีการทดลองติดตั้งแผงโซลาร์เซลล์ในปี สองพันห้าร้อยสามสิบหก และเริ่มทดลองการผลิตพลังงานไฟฟ้าจากแสงอาทิตย์ รวมทั้งเป็นสถานีแรกในภาคเหนือที่ได้มีการเชื่อมโยงกับระบบการไฟฟ้าส่วนภูมิภาค สู่การเป็นศูนย์การเรียนรู้กฟผ.แม่ออน อำเภอแม่ออน จังหวัดเชียงใหม่ ทางกฟผ.ได้ย้ำว่าการสื่อสารผ่านสื่อมวลชนถือเป็นกลไกสำคัญในการถ่ายทอดข้อมูลข่าวสารที่ถูกต้องสู่สาธารณชนพร้อมขอความร่วมมือให้กับเครือข่ายสื่อมวลชนได้ช่วยนำข้อมูลข่าวสารกิจกรรมต่างๆไปเผยแพร่สร้างความเข้าใจและความเชื่อมั่นแก่ประชาชนอย่างต่อเนื่อง
สวัสดีครับ กระผมนายพิษณุใหม่ดี นักเรียนระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งประธานนักเรียนโรงเรียนสองพิทยาคม กระผมขอแสดงความเสียใจอย่างสุดซึ้งแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแรงบันดาลใจในการพัฒนาอาชีพให้แก่ราษฎร โดยเฉพาะงานหัตถกรรมพื้นบ้านที่พระองค์ทรงยกระดับให้มีคุณค่าและสร้างรายได้ให้แก่ครอบครัวไทยครับ
สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาววราพรใจเฉย นักเรียนชั้นมัธยมศึกษาปีที่ห้าทับหนึ่งคณะกรรมการสภานักเรียนโรงเรียนสองพิทยาคม ขอแสดงความอาลัยแด่สมเด็จพระพันปีหลวง พระองค์ทรงเป็นแม่ของแผ่นดินที่เรารักยิ่ง ดิฉันขอระลึกถึงพระเมตตาของพระองค์ที่ทรงช่วยเหลือประชาชนด้วยความอบอุ่นเสมอมา
ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรศิลป์เนตรภาพ คณะผู้บริหาร และบุคลากรของสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่ น้อมรำลึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ ขอน้อมเกล้าถวายอาลัยแด่ สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ อันหาที่สุดมิได้ พระองค์ทรงเป็นแบบอย่างแห่งความจงรักภักดี ความเสียสละ และความมุ่งมั่น อุทิศพระวรกายเพื่อประโยชน์สุขของปวงชนชาวไทย ตลอดพระชนชีพ พระราชกรณียกิจนานับประการ ได้จารึกไว้ในประวัติศาสตร์ชาติไทย ทางด้านศิลปวัฒนธรรม การอนุรักษ์ทรัพยากรธรรมชาติ การพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนในทุกภูมิภาค ล้วนเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันยิ่งใหญ่ ที่พระสกนิกรชาวไทย จะรำลึกอยู่ตราบนิรันดร์ ข้าพุทธเจ้าทั้งหลาย ขอถวายความอาลัยอย่างสุดซึ้ง และขอน้อมรำลึก ในพระมหากรุณาธิคุณหาที่สุดมิได้ ขอพระองค์เสด็จสู่สวรรคาลัย ร้อยรวมดวงใจไทยทั่วล่า ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ เป็นล้นพ้น อันหาที่สุดมิได้ ข้าพระพุทธเจ้า นายสุรศิลป์เนตรภาพ ขนส่งจังหวัดแพร่ คณะผู้บริหาร และบุคลากรของสำนักงานขนส่งจังหวัดแพร่
รู้หรือไม่ว่าเหนือใต้เราเชื่อมโยงกัน ภาษาเจ๊เหหรือภาษาตากใบ เป็นภาษาถิ่นที่พูดกันในอำเภอตากใบจังหวัดนราธิวาส มีลักษณะเฉพาะตัวจากการผสมผสานระหว่างภาษาสุโขทัยโบราณ ภาษาใต้ และภาษามลายู ภาษาเจ๊เหจึงมีความโดดเด่นที่สำเนียงเนิบช้าและนุ่มนวล เป็นมรดกทางวัฒนธรรมที่กำลังเสี่ยงต่อการสูญหาย ภาษาเจ๊เหจึงสะท้อนได้ว่าแผ่นดินไทยเหนือใต้เป็นสายสัมพันธ์ที่เชื่อมโยงกัน ศาสนา ภาษา วัฒนธรรม ความรัก ความเข้าใจ ความสามัคคี และความผูกพัน เป็นพื้นฐานสำคัญในการสร้างสันติสุขที่ยั่งยืน สำนักงานประชาสัมพันธ์ที่ สาม กรมประชาสัมพันธ์
แค่ สาม ปี ความเสียหายจากอาชญากรรมไซเบอร์ของคนไทยพุ่งทะลุถึง เก้าหมื่นสี่พัน ล้านบาท หรือเฉลี่ยปีละ สามหมื่น ล้านบาท ทุกหนึ่งชั่วโมงเราเสียเงินกว่า สามจุดสี่ ล้านบาท ให้กับมิจฉาชีพออนไลน์ โจรไม่เห็นใจคนอาชีพไหน อายุเท่าไหร่ สถานะทางการเงินแบบใด หมอ พ่อค้า นักธุรกิจ นักเรียนแม่บ้าน ข้าราชการเกษียณ ทุกคนตกเป็นเหยื่อได้เสมอ และวันหนึ่งอาจเป็นคุณหรือคนที่คุณรัก เพราะจุดอ่อนร่วมของเหยื่อคือความเร่งรีบ ขาดสติ หรือแม้แต่บางครั้งก็เกิดความโลภจนเกินไป อย่าปล่อยให้การกดคลิกเดียว ลิงก์เดียว ทำให้โจรยิ้มกว้าง วันนี้ถึงเวลาแล้วที่คนไทยทุกคนจะต้องร่วมมือกัน สร้างภูมิคุ้มกันอาชญากรรมไซเบอร์ ช่วยกันหยุดก่อนที่ภัยไซเบอร์จะทำให้คนที่คุณรัก และตัวคุณเองกลายเป็นเหยื่อ
มาติดตามพยากรณ์อากาศจากสถานีอุตุนิยมวิทยาแพร่ประจำวันจันทร์ที่ ยี่สิบสอง ธันวาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาคเหนือยังคงมีอากาศเย็นถึงหนาว ส่วนภาคตะวันออกเฉียงเหนือภาคกลางกรุงเทพมหานครปริมณฑล ภาคตะวันออกและภาคใต้ตอนบน มีอากาศเย็นในตอนเช้า สำหรับยอดดอยมีอากาศหนาวถึงหนาวจัดและมีน้ำค้างแข็งในบางแห่ง ส่วนยอดภูมีอากาศเย็นถึงหนาวเนื่องจากมีลมตะวันตกเฉียงเหนือในระดับบนพัดปกคลุมประเทศไทยตอนบน ประกอบกับบริเวณความกดอากาศสูงหรือมวลอากาศเย็นยังคงปกคลุมประเทศไทยตอนบน ขอให้ประชาชนดูแลรักษาสุขภาพเนื่องจากอากาศที่หนาวเย็น พยากรณ์อากาศบริเวณจังหวัดแพร่อากาศเย็นถึงหนาวกับมีหมอกในตอนเช้า ทัศนวิสัย สี่ถึงสิบ กิโลเมตร ลมตะวันออกเฉียงเหนือความเร็ว สิบถึงสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมง คาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบเอ็ด องศา อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ สิบเจ็ด องศาเซลเซียส บริเวณยอดดอยอากาศหนาวถึงหนาวจัด วันนี้ดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเก้านาที วันพรุ่งนี้ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ จบการนำเสนอข่าวท้องถิ่น ขับขี่ปลอดภัย ลดความเร็ว ลดอุบัติเหตุ พิรุณพรแสงสร้อย อ่าน วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่เปิดรับสมัครนักศึกษาใหม่ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า รับนักเรียนชั้นม สาม ม หก และ ปวช สาม ที่อยากต่อยอดอนาคตเส้นทางสายอาชีพ เรียนรู้ประสบการณ์จริงทั้งในและนอกห้องเรียน จบแล้วมีอาชีพ มีรายได้ต่อเนื่อง พร้อมโอกาสศึกษาต่อในสายอาชีพจนถึงระดับปริญญาตรีหลักสูตรที่เปิดสอน ระบบปกติและทวิภาคี ระดับปวช บริหารธุรกิจ การบัญชี การตลาด การจัดการสำนักงานดิจิทัล คหกรรมศาสตร์ อุตสาหกรรมอาหาร อาหารและโภชนาการ ศิลปกรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ วิจิตรศิลป์ ดิจิทัลกราฟิก อุตสาหกรรมแฟชั่นและสิ่งทอ อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการโรงแรม อุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ระดับปวส เปิดสอนระบบปกติและทวิภาคี หลักสูตรที่เปิดสอน บริหารธุรกิจ สาขาวิชาการบัญชี การตลาด การจัดการสำนักงานดิจิทัล อุตสาหกรรมโลจิสติกส์ สาขาวิชาการจัดการโลจิสติกส์และซัพพลายเชน คหกรรม สาขาวิชาการบริหารคหกรรมศาสตร์ อุตสาหกรรมอาหาร สาขาวิชาอาหารและโภชนาการ ศิลปกรรมและเศรษฐกิจสร้างสรรค์ สาขาวิชาดิจิทัลกราฟิก อุตสาหกรรมแฟชั่นและสิ่งทอ สาขาวิชาเทคโนโลยีแฟชั่นและเครื่องแต่งกาย อุตสาหกรรมการท่องเที่ยวการโรงแรม อุตสาหกรรมดิจิทัลและเทคโนโลยีสารสนเทศ เทคโนโลยีธุรกิจดิจิทัล ระดับปริญญาตรี หลักสูตรที่เปิดสอน เทคโนโลยีบัณฑิต สาขาการบัญชี และสาขาการจัดการสำนักงานธุรกิจดิจิทัล และภาคสมทบ เปิดสอนสาขาวิชาการบัญชี ที่นี่เรามีสถานประกอบการชั้นนำระดับมืออาชีพ ที่พร้อมฝึกประสบการณ์ให้กับผู้เรียน และยังมีทุนการศึกษาให้กับผู้เรียนมากมาย สนใจสมัครได้ที่วิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ โทร ศูนย์ ห้า สี่ ห้า หนึ่ง หนึ่ง สอง แปด หก ดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ทาง เฟซบุ๊ก เพจวิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ งานแนะแนววิทยาลัยอาชีวศึกษาแพร่ ที่ตั้งเลขที่ สี่ ถนนยันตรกิจโกศล ตำบลในเวียง อำเภอเมืองแพร่ จังหวัดแพร่ เตรียมชีวิตให้พร้อมสู่โลกอาชีพ เรียนจริง ทำได้จริง มีงานรองรับ